สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับก็ มาต่อนกครับแก้มือครับวันนี้นะครับ มากับทีมงาน คำบงนะครับ ครั้งที่แล้วก็ ขนาดต้มไก่อร่อยอร่อยก็ไม่อร่อยนะครับวันนั้นนะครับ ก็ พ่อดาราก็ ทำต้มไก่อย่างอร่อยนะครับวันนั้นนะครับกับพ่อยาววันนี้ก็เลยมาขอแก้ตัว นะครับ วันนี้ก็มีปลา แจ่วบองก็อร่อยแล้วครับวันนี้นะครับ ไม่ต้องมีต้มไก่นะครับวันนี้เดี๋ยวไปทักทายกันครับผมนี่ อ้าวท่านแรกครับผมอ้าวสวัสดีครับวราครับโอ้เป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีพ่อ
ครับสบายดี
โอ้
ครับ
ลงนาลงอะไรหรือยังพ่อ
<laughs> ลุงแล้วเสร็จแล้วครับ
โอ
สูบ้น้ำสูบยังแล้ว
ครับเห็นว่านกที่บ้านกี่ตัวนะนกต่อ
หกครับ
6 ตัว
ครับหกต่อ
โอ้เดี๋ยวจะไปเยี่ยมสักวันนะครับ
ครับ
เนาะ อันนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าปัญหาคือตอนนี้คือมดครับ
ครับครับครับ ครับ <laughs> รอรุ่นรอรุ่น
อาจารย์รวยพามายังไงไม่รู้วันนี้นะครับผมว่าจะเอา
ครับ
ตะกร้ากับแป้งนะครับมาเอาไข่มดแดงอยู่วันนี้
ครับ <laughs> รอรุ่นครับรอรุ่น
<laughs> โอ้ครับผมเอาเราลุ้นเนาะพ่อดาราเนาะ
ครับครับ
ครับนี่ครับโอ้หนุนนอนสบายนะครับเอาอาจารย์รวยครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
พามายังไงเนาะวันนี้
<laughs> โอ้มันแย่ไข่มดแดงแย่ไข่มดแดง
<laughs> มาใส่เอานกหรือมาเอาไข่มดแดงวันนี้
<laughs> ไปแย่ไข่มดแดงครับ
เห็นว่าหมานแล้วเมื่อวานหรือวันไหนนะที่ว่า
วันศุกร์ครับวันศุกร์
โอ้มาแล้วนะครับได้ปล่อยนกไป2 ตัว
ครับสองตัว
นะครับไอ้ปล่อยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าคนที่มาซื้อนี่คือ
เป็นผู้หญิงครับผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ครับครับครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับจะรวยเยอะ
เกษียณแล้วครับเกษียณแล้ว
โอ้เป็นข้าราชการเกษียณ
เพิ่นข้าราชการเกษียณครับ
ครับมาจากไหนนะอาจารย์รวยมาจาก
อุดรครับอุดรอำเภอเมือง
อุดรธานี นะครับดูคลิปแล้วก็มาเลยวันนั้นโทรหากันวันนั้นเลย
ครับ
โอ้จับเอาเลยใช่ไหมอาจารย์รวย
ครับ
ครับ
จะเอาอีกแต่ไม่ให้
เช่าอีกแต่ไม่
ครับ
โอ้ครับครับเอ้า ก็ มันใครหมันเรานะครับวันนี้นู่นครับเซียนใหญ่วันนี้ต้องหมานแน่นอนวันนี้ครับผมพ่อยาวผมสวัสดีครับ
เอาเนอะหวัดดีหวัดดี
โอ้ เป็นไงวันนี้ใส่แล้วมีมดไหมล่ะ
หมดบ่มีดอก มีแต่นกมันสิเข้าบ่เท่านั้นล่ะ
<laughs> โอ้รอ
นกหลายนกหลาย
แต่นกเนาะ
เออ
ครับนกเยอะจริงๆครับวันนี้แต่ว่าโอ้โหนี่แหละผมว่านกเยอะเพราะว่า
รอแต่นก อืม
ฮะ
คนไม่ค่อยมาเพราะว่ามดมันเยอะ
ตีตะไลเงินนะ
นะครับ เอ้ายังไงเดี๋ยวรอดูเนาะ
ครับ
พ่อยาวเนาะ
เออรอดู
คิดถึงแต่พ่ออะไรแหละตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนพ่ออะไร
ไปแล้ว กำใจนก
<laughs> ไปแล้วไปไหนไปนา
ไปหน้า
เอาไปนานะครับไม่ได้ไปแล้วนะครับไปนาเฉยๆนะครับเอ้ารอลุ้นครับวันนี้ว่า ใครจะหมานนะครับ ครับผมเพิ่งไปใส่นกมานะครับ ยังไงจันรวยพ่อ มาแล้วพ่อยาว
มาแล้วเสียนยาวมาแล้ว
โอ้ นะครับนี่มาแล้วมาแล้ว
สงสัยจะเป็นเจ้าอ่าง
ฮะ <laughs> ฮะมีคูอ่างเข้าเลยครับหรือว่ายังไง
ในถุงมั้ง มีครูอ่าง
โอ
ได้ยินเสียงค้รูอ่างอยู่
ครับเอามีสิทธิ์ลุ้นแหละครับ ทีนี้ว่าจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเอาตัวมาดูนะครับโอ้ใส่ผ้าขาวม้ามาเลยนะครับ ผมเพิ่งไปใส่นกมาเมื่อกี้นี่นะครับ ย้าย88ต้นแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วครับพ่อยาว
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ตายเร็ว
โอ้ เรามาดูตัวครับนก
เออ
โซนนี้เป็นอย่างไรนะครับก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับโอ้
นกความ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ใหญ่
นะครับ
คาดว่าจะเป็นสองกุ๊ก
ฮะ
นกกุ๊กก็ดูหัวมัน
เห็นว่าไอ้คู่มันคู่อ่างนะครับหรือยังไงครับ ฮะ
เซียนรวยได้ยิน
อาจารย์บ่เนี่ย
โอ้ได้ยินใช่ไหมครับ
อืม
เนี่ยครับ
สิแม่นบ่แม่น
หัวมันก็เนี่ย
แต่นกสองกุก
เหมือนนก
ครับใช่ครับนกสองกุกครับนกสองกุกกับนกตัวนี้ชัวร์ๆนะครับเป็นลายเล็กนะครับนกเป็นลายเล็ก
โอ้ยาวมีสิทธิ์คู่อ่างเด้อเข้ามัน
โอ้ครับ
ว่าเนี่ยอาจจะนกอ่างตัวนั้น
ครับเป็นลายเล็กลายเล็กสองกุก
เพราะมันเข้าที่
ถึงว่า
จะเต็มไม่เต็มก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่
แหลก
ไม่เต็มหรอกไม่เต็ม
สองกุก ชัวร์ๆเป็นสองกุกห้อย
แม่
ครับผมเอา
ว่าพี่
มาแล้วมาแล้วนะครับ
ไม่เกี่ยว
ก็ได้เวลานะครับทานข้าวแล้วนะครับผม
ครับมา
มีทั้งหมดเลยนะครับ
เอา
ทั้ง
ไป
ปิ้งไก่ย่างเขาสวนกวางตับนะครับไม่ใช่ปิ้งไก่นะครับนู่นครับโอ้ยดูครับ
อาหาร ทำสุก
ดูพ่อดาราเตรียมมาให้ครับอาหารการกินวันนี้ นะครับต้อนรับอย่างดีผมก็ต้อนรับด้วย ช้างเหมือนกันนะครับผมจากสุรินทร์นะครับช้างสามเชือกนะครับ <laughs> ช้าง เอา
โอ้
นี่ครับดูครับแต่คนที่กินข้าวอะไรตัวนี้คือพ่อยาวครับตอนนี้ จะไปไหนมาไหนจะนอนหรือยังไงก็ได้ครับตอนนี้สบายแล้วตุนไว้หนึ่งตัวแล้วนะครับตอนนี้แต่คนที่หนักใจคือพ่อดาราตอนนี้
ดังแตกยังดูสิ
<laughs> ย้ายแล้วย้ายอีกอยู่ด้วยว่าเนาะ โอ้นะครับมันจริงๆครับอ้าวขออนุญาตนะครับทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราดูคอนบ่ายนะครับ ครับพี่น้องครับโอ้ครับผมเกือบตายครับเจ้าสอง นะครับเหยี่ยวเข้าพี่น้อง นะครับดูครับหางพังหมดเลยครับได้เข้ามาเปลี่ยนนกเลยครับพี่น้อง นะครับไม่ไหวแน่ๆนะครับ <laughs> โอ้ครับมันติดพะเนียดก่อนนะครับ แล้วนะครับ นี่ เหนื่อยครับพี่น้อง นกเหนื่อยเลย ครับหางหลุดหมดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับนกไม่มีบาดแผล นะครับนี่ เพิ่งเป็นครั้งแรกครับเขาไม่เคยนะครับเขาไม่เคยโดน กระปูดหรือเหยี่ยวเข้าครับผมเผลอแป๊บเดียวครับเข้าไปซื้อกับข้าว นะครับก็เลย นั่นเลยครับผมพอดีมาดูนกนะครับก็เลยเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวจริงๆครับเผลอ ครับก็ ไม่เป็นไรครับเกือบแล้วครับผม <laughs> ถ้าไม่ติดพะเนียดนี่ก็ไม่รู้ชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับนะ เปลี่ยนตัวใหม่ครับออกไปสู้ศึกต่อนะครับสงครามยังไม่จบครับพี่น้อง เราต้องลุยต่อนะครับเดี๋ยวเอาเจ้าสงกรานต์ครับทีนี้ ออกไปนะครับส่วนเจ้าสองก็คงจะได้พักยาวแล้วครับช่วงนี้ นะครับนู่นนะครับรอให้ หาย เจ็บเนื้อเจ็บตัวก่อนนะครับนกก็คงจะ อีกหลายวันนะครับกว่าจะขันนะครับ ออกไปสู้ศึกต่อครับพี่น้องเอาตัวใหม่ไป
เอารอนี่มันใส่ไปได้เหมือนเอ็นนกมันหอมมัน
ครับเอาละครับพี่น้องครับก็หลังจากที่ไปเปลี่ยนนกมานะครับแป๊บเดียวครับผมกลับมาครับผม ไม่ธรรมดาครับผมพ่อดาราจัดอีกแล้วหนึ่งตัวครับผมโอ้ ครับ หมานจริงๆครับทีมงานคำบง นะครับนี่
ในรอบประวัติศาสตร์มาเนอะ
อะ
ในรอบประวัติศาสตร์
ทีมงานว่ายังไงนะ
ในรอบปี
พ่อยาวว่าในรอบปี
พ่อดาราในรอบปี
พ่อดารานี่กว่าจะได้รอบปีใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยได้ดิ <laughs> ก็แล้วแต่ทีมงานนะครับ
ผมก็หมาน
นะ ก็
รอบปี
ครับบ่อนี้ผมก็ไม่เคยมาทีนี้ประเด็นคือ พ่อดารานี่ไม่เคยเลี้ยงนกเฉลย
ครับ
คำว่าไม่เคยเลี้ยงนกเฉลยคือต่อได้ทุกตัวก็ ปล่อยบ้างใช่ไหมครับปล่อยบ้างให้เพื่อนบ้าง
ครับ ครับครับ
ไม่เคยเลี้ยงเอ้าเป็นเพราะอะไรพ่อทำไมถึงไม่เลี้ยง
มันใจบ่ทุนเลยเลี้ยงบ่ไหวให้คนอื่นไปเลี้ยงยามก็ไปซื้อขึ้นมา
โอ
ครับ
้
หันเลี้ยงสีห้างเที่ยก็มาดีดมาแคะมาหยังสีในใจบ่
ครับ โอ้ก็คือพ่ออยากได้ตอนที่มันนั่นแล้วที่มันแบบพอแบบว่าใกล้จะฝึกแล้วอะไรประมาณนี้
ครับแม่นแม่น ครับครับแม่น
ครับ ก็เลยเฉลยตัวนี้ก็เลยมอบให้ผมเนาะ
ครับ
โอเค ครับผมก็จะเอาไป ทดลองดูครับไม่ใช่อะไรนะครับคือไม่เคยมาบ่อนี้คือผมจะต้องทดลองอยู่แล้วว่าเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่า เป็นไงพ่อยาวเคยได้ไปยังบ่อนี้
ยังไม่เคยได้
พ่อยาวก็ยังไม่เคยได้
มันต้องถามพ่อเอียพ่อเอียมาดู
โอ้ พ่อเอียใช่ไหมถ้าบ่อนี้ใช่ไหมครับ
ครับ พ่อเอียสิมาประจำเลยบ่นี่
ครับผมฮะเดี๋ยวผมก็จะ ลองไปทดลองดูนะครับ
มีพ่อเอียท่านละ
งามอยู่ นกตัวใหญ่
ครับนกตัวใหญ่ครับโซนนี้ผมเห็นเมื่อเช้าคือนกตัวใหญ่หมดเลย
สวย
นะครับเอายังไงก็เดี๋ยวไปทดลองดู
ลองเลี้ยงดู
นะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะขึ้นเร็วจะดิ้นจะคว่ำจะหงายยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็จะย้ายแล้วเนาะ
ย้าย
ครับ นี่ก็เป็นนกต่ออันนี้ของพ่อ
ดารา
ดารา นะครับนี่
ตัวที่ได้มึง
ตัวที่ได้เมื่อกี้นี่นะครับเฉลยเขา ผมก็ไปเปลี่ยนใหม่แล้วครับเอาเจ้า นู่นครับเจ้าสงกรานต์มาครับวันนี้ จะได้สาดน้ำหรือเปล่าวันนี้ก็ต้องรอดู <laughs> มีเคล็ดลับนะครับหลังจากที่เราทานข้าวกันนะครับเมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวถามพ่อยาวนี่แหละนะครับ
โอ้ ย
มันเป็นความเชื่อเนาะพ่อยาวเนาะ
แมน
ครับความเชื่อนี้แล้วพ่อยาวก็ทำตลอดเลย
ทำเมื่อเช้านี้สำเร็จ
เอาสำเร็จไปแล้วก็คือยังไงนะพ่อ
แมน ต้องให้แม่ไม้ผัวตาย
ไม่
โอ้แม่ไม้ผัวตายทำยังไงพ่อ
ข้ามพะเนียดให้
ขามพะเนียด
เดินข้ามพระเนียดเลย
เดินข้าม
ครับ
โอ้นกเราอยู่ในนั้นไหม
เนี่ย อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้
อ๋อแต่ที่ทำเมื่อเช้าคือยังไงอยู่
นกมันอยู่
อ๋อคือจะเอาออกมาพอดีก็เลยให้เจอยายคนนี้
นกต่อ ให้เขาข้ามพะเนียดให้
ให้เขาข้ามพะเนียดเลย
ใช่
อันนี้ทำประจำไหมพ่อยาวทำประจำไหม
ก็นานๆทีคือ มัน นั่นยังไงล่ะมัน ผิดบ่อยไงมัน
อ๋อหมายถึงว่ามันตบผิดบ่อยอย่างเงี้ย
มันตกผิดบ่อย
พลาดอย่างพลาดบ่อย
มันพลาดบ่อย
ก็ต้องพูดง่ายว่าเอาพะเนียดไปเจิมเนาะพูดง่ายๆเนาะ
ไปเจิมใช่ใช่ใช่เอาไปเจิมไว้
อ๋ออันนี้เป็น
เคล็ดลับ
เคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่ง
ของ โบราณ
คือเซียนรุ่นเก่าเซียนโบราณเขาก็ทำมา
ไม่เชื่อก็ต้องลองดู
ครับ
เกี่ยงลุ้นดูดิ
ก็คือให้
แม่ไม้
แม่ไม้นั่นเองนะครับผัวตาย
ผัวตาย นั่นแหละ
นะครับแต่คนก็อย่าไปข้ามแม่ไม้ล่ะทีนี้
ไม่ข้ามหรอกไม่ข้าม
<laughs> ไปข้ามเนาะ แต่พ่อดาราเป็นไงไม่แน่เนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวพ่อดาราทำด้วยไหมนี่ทำไหม
ยังครับ
ยังไม่ทำ
ยังไม่ทำเนาะ
ครับ
โอ
เดี๋ยวก็ไปครับ
้ เดี๋ยวก็ไป
ครับต่อไปก็จะทำ
ต่อไปอาจจะทำ
ครับ
ครับอันนี้คือมันเป็นความเชื่อเนาะ
ครับครับ
ครับมันพิสูจน์ได้หรือไม่ได้นั้นก็
มาตั้งแต่โบราณมาผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดนะ
ครับอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่า ผมก็คิด
อันนี้ก็มันก็ได้ผลมาหลายครั้งแล้วที่ทำมาเนี่ย
อ๋อครับเมื่อเช้านี้ก็ทำมาเห็นไหมครับ
ใช่ใช่
พ่อยาวก็จัดไปก่อนเลยเมื่อเช้านี้นะครับ
จัดไป เลยตัวหนึ่ง
แล้วใครข้ามมาเนี่ยผมเนาะเอาเหยี่ยวเข้านกผมนี่ <laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวรอลุ้นนะครับคอนต่อไปนะครับ ครับพี่น้องครับก็อัดกันอยู่ครับระหว่าง เจ้า สงกรานต์ นะครับกับนกเสียงใหญ่ ครับ นานแล้วนะครับพี่น้องประมาณ ชั่วโมงกว่าได้แล้วนะครับยังไม่ยอมเข้าใกล้เลย <laughs> เซนเม็ดก็มารอลุ้นด้วยครับพี่น้อง เอาเป็นยังไงเซนเม็ด เห็นว่า ต้นใส่เป็นยังไงนะ
บ่ครับอยู่ดีๆมันก็ร้อนคู่ขึ้นแล้วมันก็มิดไปแล้วมันก็ร้อนคู่ขึ้นมาครับ
โอ้ มีลุ้นอยู่เนาะทางนั้นนะ
บ่รุ่นแล้วมีเสียวลงทันแล้วหยาบโพด
ยังไงกิ่งคนใส่เยอะไหม
โอ้ยสิบ่ต้นนั้นว่ามัน โอ้ จนเหลี่ยมแล้วไปเอาครับ ขอเลขรถผมว่า
<laughs> นี่ตัวนี้ก็เข้ากันนานแล้วเนาะ ตัวสงกรานต์กับเสียงใหญ่นี่ถือว่า เหนียวนะครับอู้ กินยากยังเลย เมื่อเช้าก็โดนไปแล้วเมื่อเช้านี้โอ้ย นะครับ ถ้าไม่ติดพะเนียดนี่เรียบร้อยเลยไม่ใช่เม็ดเมื่อเช้านี้ ดีที่มันติดพะเนียด
ผมสิเฮ็ดแมงทรมานแท้เลยผม
<laughs> ไปธรรมดาแล้วล่ะ รู้กันอยู่
คันมันตีนี่
รู้กันอยู่ <laughs> เอารอลุ้นตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับครับ ครับน่าจะเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง
เอาบินออกตัวนึง
เสีย
มีตัวเมียบินออก
งพะเนียดเปี้ยเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่
ตัวผู้บินออกบ่
<laughs> สงกรานต์ทำได้ครับพี่น้องสองกุกเสียงใหญ่ครับผม
ตัวนี้เป็นของผมละตัวนี้ละ
มีคารม จัดจ้านครับพี่น้อง นึกว่าจะไม่ลงเนาะเซนเม็ดเนาะ ครับผมได้ยินนานครับเรียบร้อยครับ ดินแล้วดินแล้ว มาดูตัวครับพี่น้อง
หก
ใหญ่จริงๆนะครับ อ้าวยังไงก็ ไม่อายทีมงานคำบงแหละเราเซนเม็ด ฮะ สุดยอด สงกรานต์จัดให้จนได้ครับ คน กระจุยกระจายพี่น้อง โอ้ ครับ ใส่แบบนั่นเลยนะครับพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ ดูครับ
ผมละตัวนี้
ขนล่วงขนล่วง เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เอามาดูตัวนะครับแต่ก็คือชัวร์ๆเลยตอนนี้ เสียงใหญ่
เป็นของผมละเป็นของผมละตัวนี้
มันมากับเสียงใหญ่ กับสองกุกห้อยนะครับ
เอาลงมาผมจะพูดเอาเร็วๆ
ไม่ได้
อย่าไปเล่นกับมันโดนนี่ดีสาวเนาะ
เอาละครับพี่น้องครับก็ เรียบร้อยนะครับผม ได้ยินเสียง ทุกอย่างเลยครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกล นะครับเป็นลายเล็กนะครับมานก สองกุกห้อยนะครับโอ้ เสียงใหญ่เลยนะครับสำหรับคอเสียงใหญ่นี่ยิ้มบานเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ้าวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตออกมาดูตัวครับเผื่อมันมี ของดีอะไรยังไงนะครับ ครับก็มาดูของดีครับพี่น้อง หลังร่วงหมดเลย <laughs> โอ้ติดแป๊บเดียวนะครับ เซนเม็ดว่าไงนะเห็นอะไรนะเมื่อกี้แป๊บๆนะ เส้นสอใช่พี่น้องนะครับมีเส้นสอด้วย
ครับอันเสียนสอน
นี่เนาะ
แม่นนี่เสียนสอน
แล้วก็ฝั่งนี้มีไหมนี่
มีครับ
โอ้ใช่ครับนี่ครับบางๆแต่ว่ามีเยอะอยู่บางๆ
มันก็โอ้คนรุดออกไรเนาะ
นะครับ ครับ
อันนั้นเสียนสออันนี้เสียน
<laughs> เส้นเม็ดมีแตกงามเลยเส้นเม็ดแตกงดงามเลย
แม่นครับ
เยอะอยู่เนาะ
หลายครับทั้งนั้นก็มี
โอ้ สำหรับเซียนที่ ชอบเสียงใหญ่เป็นยังไงเซียนเม็ดตัวนี้
เสียงมวนครับเสียงมวนแต่ว่าสำหรับผมแล้วนี่วิญญาณผีหลอกว่ะ
<laughs> นะครับอ้าวก็ลองเลี้ยงดูคือจะเลี้ยงไว้ทดลองไง
สนับปีกแต่งาม
ครับดูครับสนับปีกดูครับพี่น้อง
งามมาเลยครับอาจารย์
งามนี่ครับดูครับเรียงเลยเห็นไหมเห็นสนับปีกมันเรียงไหม
งาม
สุดยอดนะครับนี่แหละครับมันต้องมี
เฮ้ย เดี๋ยวอาจารย์หันผมไหมเนี่ย
ฮะ โอเคไหมสวยไหม เนี่ยเป็นไง เนี่ย <laughs> สนับปีกตียิบเลยนะครับเรียงเป็นแถวด้วยเอาละดีๆสมกับเสียงนั่นแหละ เอาใส่ถุงเอา
โอ้ยบ่
<laughs> โอเคนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปลองเลี้ยงดูว่ามันจะขึ้นจะช้าอะไรยังไงนะครับสำหรับนกบ่อนี้นะครับเอามาแล้วครับผมเจ้า สงกรานต์ก็มาทำให้ มีกำลังใจขึ้นมานะครับ นิดนึงนะครับ หลังจากที่เจ้าสองโดนเหยี่ยวเข้าไปแล้วนะครับ ก็ มีกำลังใจขึ้นมานิดนึงนะครับพอที่จะ นั่นต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ
เอาเสียน
ครับ อันนี้ก็
<laughs> เสียนมี
พ่อดารานะครับ ที่พ่อต่อได้นะครับ ตอนเมื่อเช้านี้นะครับ เป็นตัวที่สองต่อจาก พ่อยาวนะครับ ก็แปลกนี่แหละครับ ที่ว่าพ่อยาวไม่ค่อยเลี้ยงพ่อดาราไม่ค่อยเลี้ยง นกเฉลยนะครับ ก็เลย ตอนแรกว่าจะแบ่งนะครับ ให้ผมนี่แหละผมกะว่าผมจะเอาไปทดสอบดูว่าบ่อนี้มันจะเป็นยังไง นะครับ พอดีได้เจ้าสองคุกเสียงใหญ่แล้ว ก็เลย แบ่งให้เซียนเม็ดต่อนะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากให้นะครับนี่ผมจะเอาแน่นี่แต่เซียนเม็ดก็อ้อนวอนนะครับ ผมทั้งร้องไห้ทั้งอะไรนะหมุนไปหมุนมาอยู่ตรงดินนะครับ
จักอยู่ไส
ก็เลยเอาไป เอาแบ่งกันไป
เอา
เอามาไม่นะครับ ผมอ้าวไปทดสอบบ่อครับ ไปทดสอบบ่อนะครับอ้าว ขอบคุณนะครับคำคูณนะครับ
โอ้
ผม เพราะว่าบ่อนี้ก็ยังไม่ได้เลี้ยงสักคนนะพ่อเนาะ
แม่น
มีแต่พ่อไร นะครับ ที่ได้เลี้ยงนะครับก็ต้องขอบคุณพ่อดาราเราเอาไปก็ เอาไปทดสอบนั่นแหละครับ ว่าบ่อนี้ เป็นยังไงบ้าง พอมาครั้งหน้าค่อยได้ลุ้นอีกนะพ่อเนาะว่ามันเป็นต่อแล้วก็โอเคนะครับเอ้าเดี๋ยวรอลุ้นครับผมสำหรับผมก็พอแล้วครับพี่น้องเอาเดี๋ยวรอลุ้นกับอาจารย์รวยกับพ่อดาราอีกรอบหนึ่งครับผมรอชมครับเผื่อหมาอีกนะครับครับก็นะครับได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้กลับเร็วหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ถือว่ามาเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับ กับอีกหนึ่งทีมงานนะครับ ซึ่งเป็นทีมงานของคำบง นะครับ ก็
ฝากไว้พุ่นก็
วันนี้มีหมานอยู่ด้วยกันอยู่3ท่านด้วยกันนะครับเซียนเม็ดก็เพิ่งมานะครับเพิ่งมาตอนประมาณบ่าย
ดี
2นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ออกมาแล้วนะครับ พอดีก็เลย
ไว้นี่
ออกมาเห็นว่าอดใจไม่ได้นะครับ
ฝากเถียง นอกนั้นก็มีเถียงหนึง
ก็มาทีหลังก็หมานแล้วครับเซียนเม็ด
หาไป
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อ้อม
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานวันนี้นะครับ พ่อดาราครับผมเดินทางปลอดภัยครับพ่อครับผมครับสวัสดีครับครั้งหน้ามาใหม่
ครับผมครับครับครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับนกที่มอบให้กับ
ครับผม ครับครับ
ทีมงานนะครับเซียนเม็ดนะครับเอาไป
ครับ
ทดสอบทดลองดูนะครับแล้วก็อาจารย์รวยครับผม
ครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับก็ให้มันหมานเหมือนเดิมเนาะ
ครับครับครับ
มันหมานแหละถึงไม่ได้นกก็หมานอย่างอื่นแล้วนะครับนี่แหละมันคือมันเลยไม่ได้นกนะครับมันหมานอย่างอื่นแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ ใครนี่
แม่นหยังเลย
เซนมิดนะครับผมสวัสดีครับมาแล้ววันนี้มาทีหลังไม่มันเร็วจัง
มึงนั่นแม่อาจารย์
<laughs> สวัสดีครับ